Here come the fireworks!
ปฏิกิริยาติดไฟหรือ Burning จะสร้างความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติม วิธีใช้ โจมตีศัตรูให้ติดสถานะธาตุไฟ แล้วโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุไม้หรือในทางกลับกัน จะทำให้เกิดปฏิกิริยาติดไฟ สร้างความเสียหายไฟเป็นบริเวณแคบๆรอบตัวศัตรู หลายครั้งอย่างต่อเนื่อง ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ จนกว่าสภาวะติดไฟจะหมดไป สภาวะติดไฟมีสัญลักษณ์เป็นธาตุไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ ต่างจากสถานะธาตุไฟปกติเล็กน้อย การรักษาสภาวะติดไฟ สภาวะติดไฟมีความพิเศษที่จะทำการใส่สถานะธาตุไฟกับศัตรูอย่างต่อเนื่อง เราสามารถยืดระยะเวลาของสภาวะติดไฟให้นานขึ้น ได้ด้วยการโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุไม้ ความแรงของปฏิกิริยา ขึ้นอยู่กับค่าสถานะของตัวละครที่ทำปฏิกิริยา ได้แก่เลเวลตัวละครและค่าชำนาญธาตุเท่านั้น พลังป้องกันของศัตรูจะไม่สามารถลดความเสียหายที่เกิดจากปฏิกิริยาได้ และความเสียหายจากปฏิกิริยาไม่สามารถเกิด critical ได้ การลดค่าความต้านทานธาตุไฟของศัตรูช่วยให้ความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ การใส่ Artifact Set Crimson Witch of Flames 4 ชิ้น ช่วยเพิ่มความแรงของปฏิกิริยาติดไฟได้ เหมาะกับตัวละครที่โจมตีด้วยธาตุไฟ น่ารู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาติดไฟ พื้นหญ้าที่มีทั่วไปในเกม เป็นวัตถุธาตุไม้ประเภทหนึ่ง ซึ่งสามารถติดไฟได้เมื่อได้รับความเสียหายธาตุไฟ และจะสร้างความเสียหายธาตุไฟอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาหนึ่งกับคนที่ยืนอยู่บนนั้น เมื่อเราเดินออกจากพื้นหญ้าที่ติดไฟ ก็จะไม่ได้รับความเสียหายไฟเพิ่มอีก และการเดินบนพื้นหญ้าในขณะที่ตัวเรามีสถานะธาตุไฟอยู่นั้น โดยมากแล้วจะไม่ทำให้พื้นหญ้าบริเวณอื่นติดไฟ เพราะไม่ใช่สภาวะติดไฟ การอยู่ใกล้กองไฟ คบเพลิง ก็สร้างความเสียหายธาตุไฟอย่างต่อเนื่องให้กับตัวละครเช่นกัน ในขณะที่เห็ดในบริเวณสุเมรุบางประเภท จะสร้างความเสียหายธาตุไม้ออกมาเป็นระยะ ถ้าเราไปเข้าใกล้ ดังนั้นหากเรามีสถานะธาตุไฟติดอยู่กับตัว จะสามารถเกิดปฏิกิริยาติดไฟอย่างต่อเนื่องได้ และหากเราอยู่ในสภาวะติดไฟ การเดินผ่านพื้นหญ้าจะทำให้พื้นหญ้าติดไฟได้เช่นกัน
Fireworks are for now, but friends are forever.